สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วง เที่ยงวันนี้มาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยเฉพาะช่วงบ่ายแล้วก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเช้าหลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับในส่วนของกลุ่มฝนซึ่งล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาทำโมเดลนะครับ แล้วก็คาดการณ์ประมาณเจ็ดสิบจังหวัดวันนี้ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันในช่วงเที่ยงก่อนนะครับช่วงเที่ยงวันนี้ยังคงเป็นโซนภาคอีสานนะครับวันนี้มีภาคเหนือเพิ่มขึ้นมานะครับ ช่วงเที่ยงภาคอีสานตั้งแต่บึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนครนครพนมนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญ ยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็อุดรธานีหนองบัวลำพูเลยหนองคายครอบคลุมทั้งหมดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ ตรงนี้โมเดลในช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วก็ภาคกลางนะครับช่วงเที่ยงเริ่มมาตั้งแต่ลพบุรีนะครับลพบุรีเพชรบูรณ์ลพบุรีนะครับอุทัยธานี พิจิตรนะครับพิจิตรอุทัยธานีแล้วก็นครสวรรค์บางส่วน รวมทั้ง สระบุรีนะครับ ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนะครับ กาญจนบุรีนครปฐมราชบุรี นนทบุรีปทุมธานีนะครับกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ ครอบคลุมหมดนะครับในส่วนของทางด้านภาคอีสานเช่นเดียวกันภาคกลางนะครับเช่นเดียวกับภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับช่วงเที่ยงปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ นอกจากนั้นภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ ภาคใต้ตอนล่างสีเข้มนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ตรังสตูลหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสนะครับนี่คือโมเดลในช่วงประมาณเที่ยงวันนี้นะครับเริ่มต้นสตาร์ทที่เที่ยงภาคเหนือนะครับ เชียงรายน่าน อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับแล้วก็ เชียงใหม่นะครับนี่คือในส่วนของโมเดลในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับท่านผู้ชม สิบสองนาฬิกาเริ่มกระจายตัวกันนะครับวันนี้มาเร็วนะครับมาตั้งแต่เช้าแล้วไปดูช่วง สิบสามนาฬิกาก็มีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่าครอบคลุมในส่วนของอีสานทั้งหมดแล้วก็ภาคกลางทั้งหมด รวมทั้งภาคใต้นะครับ ภาคเหนือนี่ช่วงหัวค่ำนะครับ มาไล่ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าดูจากตรงนี้ช่วง สิบสามนาฬิกาอุดรธานีบึงกาฬหนองคาย เลยหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมนะครับกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีบางส่วนครับ ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ ครอบคลุมทั้งหมดแล้วก็ภาคกลางทั้งหมดนะครับกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับชัยนาท สิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับกาญจนบุรีสระบุรี ราชบุรีนครปฐมนะครับกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี สมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเน้นหนักเป็นชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ตราด ในช่วง สิบสามนาฬิกาวันนี้นะครับ ภาคใต้นะครับตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ ระนอง สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่นะครับตรังสตูลสงขลานะครับพัทลุง นี่คือโมเดลในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้นะครับ ดูลักษณะการกระจายตัวถือว่าน่าจะมากที่สุดในรอบ รอบหลายวันเลยนะครับพอช่วง สิบสี่นาฬิกาเริ่มขยับเข้ามาฝั่ง ภาคเหนือมากขึ้นนะครับตรงนี้สีเข้มตรงนี้ชัยภูมินะครับชัยภูมิเพชรบูรณ์ นครราชสีมาขอนแก่นนะครับรอยต่อตรงนี้สีเข้มนะครับก็ระมัดระวังในส่วนของลมแรงด้วยนะครับเมื่อคืนนี้หลายพื้นที่ลมแรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นครพนมสกลนครนะครับบึงกาฬ แล้วก็สีเข้มตรงนี้ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานี แล้วก็สุรินทร์นะครับ ภาคตะวันออกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครนายกนะครับตรงนี้สีเข้ม แล้วก็ราชบุรีนะภาคกลางราชบุรีสุพรรณบุรี อุทัยธานีนครสวรรค์ตรงนี้นะพิจิตรนะครับตรงนี้สีเข้มนะครับ แล้วก็ ราชบุรีนะภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรัง สตูลนะครับสงขลาพัทลุงนะครับสีเข้ม ที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาสลับกันบ้างนะท่านผู้ชมข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาทำโมเดลไว้จะเห็นนะว่าวันนี้สีแดงกับสีเหลืองครอบคลุมเกือบทั่วประเทศนะครับภาคใต้นี่เกือบทุกจังหวัดมีฝนตกนะครับแต่ว่าลักษณะภูมิประเทศก็คือจะไม่มีในส่วนของ ลมกระโชกแรงเท่าไหร่นะครับมาดูพื้นที่เสี่ยงสีแดงวันนี้นะครับเป็นอีสานใต้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำมาจนถึงต่อเนื่องจนถึงเช้านะครับ แล้วก็บ่ายถึงค่ำน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในโซนทางด้านอีสานใต้แล้วก็ตะวันออกแล้วก็กลางบางส่วนนะครับพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยสีแดงฝนตกหนักประกอบไปด้วยอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมินะครับนี่คือโซนอีสาน แล้วก็ภาคกลางลพบุรีนะครับสระบุรี นอกจากนั้นก็จะเป็นนครนายกนะครับภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ ที่เหลืออีกสามจังหวัดของภาคตะวันออกเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองก็คือระยองจันทบุรีตราดนะครับ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาให้ภาคเหนือนะครับเสี่ยงเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกนะครับ กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็อีสาน สีเหลือง ทั้งหมดนะครับนอกจากสีแดงในโซนอีสานใต้แล้วนะครับประกอบไปด้วยเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นนะครับ ภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานี แล้วก็ ราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครพระนครศรีอยุธยาสระบุรี สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีชัยนาทอุทัยธานี นครสวรรค์กาญจนบุรีราชบุรีนี่คือสีเหลืองหมดนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลือง แล้วก็ภาคใต้ไม่ได้เป็นสีเหลืองแต่ว่ามีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้ทั้งหมดนะครับนี่คือโมเดลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ตัดสลับมาดูในส่วนของข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับตรงนี้ สิบสี่นาฬิกาพอไปดูช่วง สิบหกนาฬิกานะครับก็ยังกระจาย สิบหกนาฬิกานี่ครอบคลุมทุกภาคนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับเลื่อนมาทางด้านภาคเหนือมากขึ้นแถวแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงรายนะครับลำพูนลำปางแล้วก็พะเยา ส่วนภาคอีสานสีเข้มยังคงเป็นชัยภูมิตรงนี้นะครับชัยภูมิแล้วก็โคราชตอนใต้นี้ รวมทั้งศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับสีเข้มนะครับอำนาจเจริญยโสธร ก็คือสีเข้มคือพื้นที่ที่มีโอกาสจะตกหนักนะครับแต่ภาพรวมวันนี้ภาคอีสานทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้สกลนครนะครับสกลนคร ส่วนภาคกลางพิจิตรนะครับนครสวรรค์ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะครับภาคตะวันออกสีเข้มภาคกลางราชบุรีด้วยนะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับยังคงเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงนะครับสงขลานะครับที่เป็นสีเข้มมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนหนักนะครับ ฝนชุดใหญ่จะเห็นว่าครอบคลุมทั้งหมดนะครับในส่วนวันนี้โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำพอ สิบแปดนาฬิกาก็ยังคงกระจายตัวครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะโซนนี้มุกดาหาร อำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีสีเข้มนะครับมาถึงกาฬสินธุ์สกลนครและก็นครพนมนะครับสีเข้ม แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็สระแก้วตรงนี้นะครับรอยต่อตรงนี้สีเข้มระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้รอยต่อระหว่างเหนือกับกลางนะครับลำพูนลำปางสวรรคโลกสุโขทัยนะครับแล้วก็ตากตรงนี้ มีโอกาสเกิดในส่วนของฝนหนักนะครับสีเข้ม ภาคใต้ยังคง ภาคใต้ตอนค่ำเริ่มหายไปแล้วนะครับมีแถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่คือโมเดลในช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้จะเห็นว่าลักษณะฝนมีการกระจายตัวค่อนข้างจะดีนะครับเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังนะครับท่านผู้ชมกลุ่มฝนตกหนัก สิบเก้านาฬิกาก็ยังกระจายตัวอยู่โซนนี้นะครับ โซนแถวอีสานนะครับร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับอุบลราชธานี แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นลำปางนะครับแพร่ น่านนะครับลำปางแพร่น่านแล้วก็ สุโขทัยนะครับรวมทั้งลำ นครสวรรค์ตากบางส่วนนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาวันนี้นะครับ ไปดูช่วง ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ฝนเลื่อนมาทางด้านภาคเหนือมากขึ้นนะครับวันนี้ช่วงหัวค่ำภาคเหนือน่าจะเป็นชุดใหญ่พอสมควรเชียงรายนะครับเชียงรายพะเยาลำปางน่านแพร่นะครับ อุตรดิตถ์สุโขทัย แล้วก็เลยนะฝั่งอีสานฝั่งนี้จะเป็นร้อยเอ็ดนะครับยโสธรบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับไปดูช่วง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ ก็ยังแช่อยู่โซนนี้นะครับแพร่ แล้วก็สุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับโซนนี้แล้วก็เลย ภาคอีสานตรงนี้จะเป็นสุรินทร์นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่ม ฝนฟ้าคะนองนะครับจนถึงเที่ยงคืนก็ยังคงเนี่ยครับภาคเหนือยังเป็นโซนนี้นะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับลำปางลำพูน รวมทั้งเชียงรายแล้วก็พะเยานะครับที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้นะครับยังไงก็ต้องเฝ้าระวังมาดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นิดนึงนะครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนนะครับโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงและชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับพายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งนะครับเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งเน้นเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันอากาศร้อนจัดบางพื้นที่พายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับ ภาคตะวันออกพายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลานะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน วินนี่ ดอท คอม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ